ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินหมูกระทะให้ครบ 77 จังหวัด
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ของออยแล้วก็ไอหัวฟูนะคะทุกคนสำหรับการเดินทางครั้งนี้นะคะ จะเป็นซีรีส์ของการขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินหมูกระทะให้ครบ 77 จังหวัด เราจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็จะไปกินหมูกระทะร้านไหนนะ ทุกคนรอติดตามได้เลยสำหรับ EP นี้เราจะไปกันที่จังหวัด
หนองคายครับ
หนองคาย เราจะไปที่ไหนแล้วก็ไปกินร้านไหน ไปติดตามกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย สำหรับการเดินทางของเราในครั้งนี้นะคะ เราเริ่มต้นจากที่ตัวเมืองจังหวัดอุดร ไปจนถึงหนองคายนะคะ ระยะทางประมาณ 50 กิโล ออยกับไอ้ฟูเลือกออกเดินทางกันช่วงบ่ายเพราะว่ากะว่าไปถึงแล้วเที่ยวช่วงเย็นๆเราจะได้ไปร้านหมูกระทะกัน ขับมาได้สักพักนะคะ อากาศตอนบ่ายคือแดดร้อนมากทุกคน ออยเหนื่อยแล้วก็หิวน้ำนะคะ ก็เลยบอกไอ้ฟูหาแวะเซเว่นซื้อน้ำกันสักหน่อย ตอนนี้เราก็เข้าเขตจังหวัดหนองคายแล้วนะทุกคน
เหนื่อยมาก
ร้อนมาก <laughs> ไม่เหนื่อยร้อนมาก แดดแบบแดดตอนบ่ายนะ
ตอนนี้บ่าย 3 โมง 2 นาที
บ่าย 3 โมงแล้วเหรอ
บ่าย 3แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราแวะพักนะคะ เดี๋ยวไปซื้อน้ำ
เดี๋ยว เขาเรียก15 นาฬิกาหรือเปล่า
ใช่
เออโอเคตามมา
อะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปซื้อน้ำกันกินเย็นๆก่อนแป๊บนึงนะคะ ทุกคนจะตายแดดแล้วตอนนี้
แล้วก็เดินทางกันต่อ
โอเค แล้วก็เดินทางกันต่ออะไรเนี่ย
ไปกระดกกระตักกันต่อ
ตอนนี้เซเว่นปิดนะคะทุกคน เราจะซื้อน้ำกินสักหน่อย ตายแล้วทีนี้ ใครนัดเจอกันวันเซเว่นปิดเนี่ย มาได้นะ <laughs>
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
อะไรเนี่ย ไป เราไปกันต่อดีกว่า
ไปเซเว่นหน้า
ไปเซเว่นหน้า
ไป
ไป
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can.
ต้องย้อนกลับมาที่เซเว่น เนื่องจากว่าหิวน้ำแล้วก็ จะตายแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนนะแป๊บนึง กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
น้ำดื่มฟรี
ไปตอนนี้กินน้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันที่ศาลาแก้วกู่นะคะทุกคน อะไรนะ มันเป็น เป็นวัดปะ เขาเรียกว่าเป็นอุทยานเทวาลัย เดี๋ยวพาไปดูนะคะทุกคนความยิ่งใหญ่อลังการของศาลาแก้วกู่
นี่แบบ
ทำอะไรคะ
หาเสียง
หาเสียง หาเสียงด้วย ป้ายประกาศได้ได้นะเขาดูน่ะ
เก่ามากเลย ทำมาปีกว่าๆแล้วนะคน
ใช่เหรอ มันหลายปีแล้วนะ
ใช่ ไม่เราเริ่มทำ YouTube ปีกว่า
นี่คือป้ายหาเสียงของออยกับหัวฟู นี่เราไปซื้อบัตรมาแล้วนะทุกคน ค่าเข้าคนละ20 บาท เข้ามาด้านในแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็น อุทยานเทวาลัย ตรงนี้เขาจะมีทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดู แล้วก็ศาสนาคริสต์นะ ส่วนมากจะเป็นประติมากรรมที่แบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยทุกคนแบบ อลังการมากเลยนะ ดูแบบลวดลายที่เขาแกะสลักทุกคน นี่คือแบบ แกะสลักขึ้นมา ดูข้างบน สูงมาก ไอ้ฟูเคยมาไหมเนี่ย
เคยมาครั้งหนึ่ง
เคยมาครั้งหนึ่งล่าสุด แต่ก่อนนะออยจะเล่าให้ฟังคือตอนเด็กๆโรงเรียนจะพามาทัศนศึกษาตรงนี้แหละ <laughs> ใครเคยบ้างนะ ตอนเด็กๆแล้วโรงเรียนพามาทัศนศึกษา ที่ศาลาแก้วกู่คอมเมนต์ได้นะ เราเข้าไปข้างในกันไหม
ไม่ได้
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน แต่ก่อนที่ออยมาตอนเด็กๆอ่ะมัน ยังไม่เป็นคราบขนาดนี้เลย นี่คือแบบ ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการมากเลยนะ เขาบอกว่าที่นี่นะ จะมี ประติมากรรมที่สูงที่สุดประมาณ 25 เมตรทุกคน คือแบบใหญ่ใหญ่มาก เดี๋ยวออยจะพาเดินไปดู น่าจะเป็นรูปปั้นที่เป็นงู ห้าเศียรหรือเปล่าใช่ไหมไอ้โฟ ที่ออยพามารอบก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูนะ ทุกคนนี่คือรูปปั้นปางนาคปกนะคะ น่าจะใหญ่ที่สุดของที่นี่นะคะ ทุกคน นี่ เป็นพญานาค7 เสียนอ๋อนึกว่ามี5 เสียนนะ มี7 เสียนนะทุกคน นี่คือแบบใหญ่มากนะคะ ใหญ่แบบ ใหญ่มากๆดูแบบโห คือแบบ น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วของที่นี่นะ สวยมากแล้วก็อลังการมากๆเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีแบบปางอื่นๆนะ ก็จะกระจายกันอยู่แบบเต็มพื้นที่เลย นี่ดูแบบ ดูองค์นี้นะคะ องค์นี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ด้านล่างของฐานแต่ละองค์ก็จะมีแบบ เขียนคำสอน เกี่ยวกับ อะไรการใช้ชีวิตการแบบพระโพธิสัตว์นู่นนี่นั่นแบบว่าแต่ละปางเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็แบบเยอะมากเลยนะ คือแบบ ใหญ่แล้วก็มีพื้นที่เยอะมากประมาณ40 กว่าไร่นะ อันนี้ยังเดินไม่ทั่วเลย <laughs> แล้วก็ถ้าจะดูให้ครบทุกองค์คือแบบต้องใช้เวลานานเนาะ
ทั้ง
กว่าจะแบบ ทั้งวันเลยแหละกว่าจะเดินทั่ว เนาะ เราก็น่าจะเดินดูสัก พอประมาณ
สักหน่อย
<laughs> เพราะว่าน่าจะเดินไม่ทั่วนะคะ เพราะว่า
แล้วก็เดินดูไป
มีหลายร้อยรูปปั้นนี่มีหลายร้อยองค์เลยนะ
ใช่คือแบบ ทำให้เราแบบเห็นว่าแบบมัน
มันเป็นยังไง
แปลกจริง
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะออกจากที่ ศาลาแก้วกู่แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ริมโขงกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีก นิดนึงแบตจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวออยจะชาร์จแบตไปด้วยเดี๋ยวเราวาร์ปไปเลยนะ ไปเจอกันที่ลานวัฒนธรรมนะคะ ที่เป็นพญานาคคู่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนั้นกัน ไปกันวาร์ปไปเลย ถึงแล้วทุกคน อันนี้คือแลนด์มาร์คของจังหวัดหนองคายนะคะ เป็นลานกิจกรรมใช่ลานวัฒนธรรมพญานาคคู่ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน
ๆใช่ฮะ
เจ๊ อะไรเนี่ย
คือมันเป็นถนนแบบ
อันนี้คือแบบนี่จริงๆเขาจะมีถนนคนเดินด้วยนะ แต่ว่าถนนคนเดินเขาจะมีทุกวันเสาร์วันนี้เรามาไม่มี ก็เดี๋ยวไปเดินถ่ายรูปกันนะทุกคนบรรยากาศดีตอนนี้ ก็ประมาณ 5 โมงเย็นแล้ว นะ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าแล้ว
แล้วสภาพทางนู้นคือจังหวัด
จังหวัดอะไรอันนั้นประเทศลาวนู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นจะมี
เวียงจันทน์
สะพานมิตรภาพไทยลาวอ่ะ
โอ้นู่นน่ะใกล้
เออนู่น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 อ่ะ เห็นไหม
ๆเห็นอยู่
ข้ามไปเที่ยวกันไหม
ครับ
เราข้ามไปเที่ยวกันไหมทุกคน
ก็
เนี่ยเดี๋ยวข้ามไปตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเวียงจันทร์แล้วนะเนี่ย
แล้ว
เป็นเมืองหลวงของลาว
ตอนนี้เราอยู่ตรงท่าเสด็จ ได้ไหม
ใช่ มันจะมีตลาดท่าเสด็จอยู่ตรงนั้นน่ะที่เขาขายของฝากอ่ะ
อ๋อเราไปดูไหม
ไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือยังแต่ว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะเราจะไปกินหมูกระทะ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 
ก็
เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ตกก่อนได้ไหมเดี๋ยวออยอยากถ่ายรูป
งั้นเราต้องไปหาอะไรรองท้อง
เดี๋ยวว่าท้อง
<laughs> รองท้องรองท้อง
รองท้องอ่ะเราต้องรองท้องอ่ะ ปะโอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันแล้วก็ หาอะไรกิน
แล้วมีอะไรก็ถ่ายไปเรื่อย
นิดหน่อย ตอนนี้หิวน้ำอีกแล้วนี่
อืม
ไปหาน้ำกินกันเถอะ
อย่างว่าอย่าง
อ่ะโอเค ตอนนี้เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรากำลังจะ ไปกันที่ ร้านหมูกระทะกันเถอะ ดูคนมาเดินเล่นแบบชิลๆริมโขง เยอะมากเลย ไปหิวแล้วหิวแล้วเจอกันร้านหมูกระทะนะ ร้านที่เราจะไปเขาจะเปิดไหมล่ะ เออ ไปดูกันดีกว่า ตอนนี้เรามาถึงร้านหมูกระทะแล้วนะคะทุกคนร้านนี้ชื่อว่าเดอะนัว ใช่หรือเปล่า นั่นแหละเดอะนัวนะคะหมูกระทะบุฟเฟ่ราคา169 บาทอันนี้คือดูจากใน Google มาโอเค <laughs> นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรกินบ้างไปกัน มาดูรายอาหารกันนะคะทุกคนว่าเขามีอะไรบ้าง อาจารย์มาจานแบงค์แปงจ้ะ
อืม
อาจารย์มา นี่จานมีเป็นร้อยเป็นพันเลยนะคะเชิญหยิบได้ตามสบาย <laughs> อ่ะมาดูโซนนี้กันก่อนละกันมีขนมจีนด้วยทุกคนมีหมี่กะทิ มีขนมจีนมีสปาเกตตี้
มี
แล้วก็มีบาร์สลัดนี่ มีสลัดมีอาหารทานเล่นอาหารทานเล่นก็เยอะอยู่นะนี่ มียำมีพวกของทอดข้าวผัด
มีส้มตำพร้อม
มาดูเมนูโอ้ยฝั่งนี้ เส้นก็มีให้เลือกเยอะมีสาหร่ายด้วยมีส้มตำให้ตำอันนี้คือต้องตำเองใช่ไหม
เออ
เฮ้ยมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ลูกชิ้นเยอะแยะเลยแล้วก็
ใจลูกศิล
นี่ไง <laughs> แล้วก็นี่ไงมีหมูสามชั้นมีแบบสไลด์อันนี้สันคอเหรอ
สามชั้น
มีสันนอกมีสันคอมีหมูเด้งสามชั้นสไลด์
เอาอย่าง
มันหมู ให้ฟูเลือกเลย
มีเนื้อด้วย
เอ้ยมีเนื้อด้วย นี่มีเนื้อสไลด์ด้วยทุกคน มีเนื้อสไลด์มี
พริกไทยดำ เนื้อสไลด์พริกไทยดำ
ลาเนื้อสไลด์แล้วพริกไทยดำอีกต่างหาก
ของไอ้ฮอโฟ
อ๋อไอหัวฟูชอบเลยใช่ไหมแบบนี้ อ่ะมาดูโซนนี้มีหมึกกรอบหมึกนะคะ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราตักอาหารกันแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้มกันนะคะทุกคนน้ำจิ้มเขาจะมี อันนี้น่าจะซีฟู้ดหรือเปล่า แล้วก็มีน้ำจิ้มแบบสุกี้ สุกี้แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่ว มีน้ำจิ้มแจ่วมีพริกกระเทียมให้เติม ก็เลือกเลยใครชอบแบบไหน นี่คืออาหารที่เราตักมานะคะทุกคนอันนี้คือประมาณนึงเดี๋ยวค่อยไปตักอีกทีละกันก่อนอื่นเราก็ต้อง ลงมันหมูซะก่อน นี่เลย อยากให้ฟังเสียงแบบว่า เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
เสียงอยู่นำตัวเองนู่นน่ะ
อะไร <laughs> นี่เราก็ต้องละเลงมันก่อน
อันนี้อยู่จังหวัดไหนนะเนี่ย
อันนี้อยู่หนองคายชื่อว่าร้านเดอะนัวหมูกระทะบุฟเฟ่169 บาทเฮ้ยลืมพาไปดูโซนของหวานเดี๋ยวค่อยไปดูโซนของหวานเนาะแต่เรากินของคาวก่อน นี่ก่อนอื่นเราก็ต้องลงผักกันก่อนนะจ๊ะ
เหมือนอยู่ในกรุงเทพไหมที่เราไปกิน
คล้ายๆกันไหม
คล้ายๆนะ
แต่อันนี้ราคาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ169รวมน้ำ นี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไป แล้วก็ผักบุ้ง
จะกินหมดไหมล่ะเนี่ย
กินหมดไม่หมดได้ไงล่ะแล้วก็ ต่อไปเราก็
มีอะไรบ้างเอาแนะนำหน่อยครับ
อ่ะอันนี้คือที่ตักมาที่แบบอยากกินเลยนะสามช้อน โอ้ โห ฟังเสียงฟังเสียง ว้าว
เสียงดังมากเลยนะ <laughs>
โอ้โห
แล้วก็
อยากให้ได้ยินเสียงชัดๆเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> นี่เดี๋ยวเอาให้ได้ยินเสียงชัดๆ
แค่เสียงก็เร้าใจแล้ว
มันเร้าใจนะ นี่ ดูเดือดปุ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 ด ว้าวอันนี้คือแบบมันเยิ้มๆไหลลงมา
เอาลองชิมอันนี้หน่อยเดี๋ยว
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ตักอันนี้มาให้เนี่ยมียำ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างของกินเล่นนะ ของกินเล่นเรามียำนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวมาชิมยำกันก่อน
เฮียเลย
อะไรเฮีย
<laughs> ว่าเถียเอาใหม่มาเลยมา
<laughs> เอามาเดี๋ยวเรามาลองชิมยำกันดู ว่าจะเป็นยังไง
อ่า
นะเอามา เดี๋ยว ได้ยัง
ได้แล้ว
นี่ ยำ เนี่ย
อ่า
น่ากินนะ อันนี้ยำอะไรยำลูกชิ้นเหรอรวมมิตร
อ่ายำยังกับบุรุษ
ยำรวมมิตรยำลูกชิ้นยำแบบ แล้วมันติดมาด้วยนะทำไม ดึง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  ชิม
เนี่ย
ก็ลูกชิ้นอ่ะ <laughs> เอาก็ยำลูกชิ้นอ่ะ จะลองชิมแบบ
เอาลอง
น้ำยำถือว่าโอเคอยู่นะ
หมูทอดหมูทอด
เปรี้ยวแบบว่า
นี่อันนี้หมูทอดนะทุกคน โอ้ยกล้องก็ดีเกินโฟกัสหน้า
<laughs> ไหนเอาหมูทอดมาลองสิ
อืม
อันนี้เขาเรียกหมูอะไร
หมูกระจก
หมูกระจก
ที่อยู่นอกกระจก
หมูกระจกที่ไม่ได้อยู่ในกระจก
อร่อยไหม กรอบดี
กรอบอยู่ มันเป็นน้ำพริก
อ่า
มันเป็นน้ำพริกกากหมู อันนี้ก็กินเพลินดีนะคะทุกคนเนี่ย
อืม
โอเคผ่านไปเรามาดูหมูที่เราย่างดีกว่า ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้เนี่ยที่แบบ ซูมเข้ามาใกล้ๆแบบเดือดปุบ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  มันเยิ้มเยิ้ม มันยั่ว
รู้สึกว่ามือกล้องจะถ่ายไม่เป็นแล้วนะครับตอนนี้
มันเป็นยังไง
ไม่รู้โฟกัสจังไหนครับไม่รู้ มันโฟกัสไปแต่หน้า
ทุกคนเราย่างนี่ล็อตแรกเราสุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำจิ้มกันน้ำจิ้มเขามี3แบบใช่ไหมอันดับแรกขอลองที่ น้ำจิ้มซุกี้นะ ขอลองที่น้ำจิ้มซุกี้กันก่อนว่าจะเป็นยังไง ว้าว อร่อยอันนี้จะออกเปรี้ยวๆนิดนึง
แล้วอันที่สอง
อันนี้น่าจะเป็นซีฟู้ดไหม
อ่า
ใช่ไหม เดี๋ยวลองชิมอันนี้
ยื่นออกมาโชว์ จิ้มจิ้มทีนี้เอออันนี้แหละใช่แล้ว <laughs> อ่า
นี่แล้วก็ชิม ขอให้ชูหน่อยให้สุก อันนี้ก็ออกเปรี้ยวๆแบบ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ไอ
แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่ว
อันสุดท้าย จิ้มแจ่วอีสานบ้านเรา คือเราไม่ค่อยจะเจอนะจะเป็น
ใช่ปกติไม่ค่อยเจอแบบน้ำจิ้มแจ่วที่แบบอยู่ในร้านหมูกระทะแบบนี้นะแต่อันนี้น่าจะแบบมันมีเนื้อด้วยไงทุกคนคือร้านนี้เขามีเนื้อสไลด์ด้วย ก็เลยมีน้ำจิ้มแจ่ว นี
ราคาเท่าไหร่นะ
่169 บาทมีเนื้อสไลด์นะถือว่าแบบ นี่ น้ำตกหมูเลยนะเนี่ย
ใช่เหรอแจ่ว ขมไหม
ไม่ขม แต่ว่า กลิ่นข้าวคั่วกลิ่นพริกนี่แบบ มาเต็มเป็นแจ่วจริงๆอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปกินกันต่อ เดี๋ยวเราก็ไปกินกันต่อเรื่อยๆนะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังย่างเซตใหม่มาดูนี่ นี่ อันนี้คือกำลังย่าง หมูสไลด์กับเนื้อสไลด์ โอ้ เขาแบบสไลด์บางมากเลยนะ บางแบบบางบางบางเชียว มันทำให้แบบเนื้อสุกง่าย ส่งท้ายด้วยอีกสักคำ มันแซ่บ
อัปเดตนะตอนนี้อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วนะ เป็นไง อร่อยไหม อร่อยใช้ได้เลยใช่ไหม อ่ะตอนนี้ สองทุ่ม 45แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับหรือว่าจะไปดูข้างหนองไหม ข้างริมโขง ไปดูลองริมโขงกันสักหน่อยเนาะถ้างั้น แล้วก็ค่อยกลับกัน ไปดูว่าริมโขงมีอะไรกันทุกคน บรรยากาศของถนนริมโขงนะคะ มีร้านค้า เยอะแยะเลย นะ
ก็ไม่แบบ
แต่ว่าเหมือนว่า สองทุ่มกว่านี้มัน ดึกแล้วนะสำหรับ หนองคาย คนก็มีบ้างแบบประปรายนะจ๊ะ
ใคร อยากกินกับข้าวอาหารนะฮะ โอ้มีร้านกาแฟ ไม่ใช่ร้านน้ำซุปอะเฮ้ยขับรถอยู่ไอ้ มันจะพาลงคลองเหรอ
มันไม่ลงคอ
เนื้อย่าง992เฮ้ยถ้าเนื้อย่างตองเก้าเนี่ยแบบโอเค
เฮ้ยมันมีร้านเนื้อย่างตองเก้า
เหรอ
อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ดูไปเสมอ คลิปหน้า
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปหนองคายขี่มอเตอร์ไซค์น้องเอกวันไปกินหมูกระทะนะคะ ก็ขอจบแค่นี้ละกันนะ ลาไปกับ พญานาค คู่ <laughs> ตรงนี้นะคะ คลิปหน้าเราจะไปที่จังหวัดไหน แล้วก็จะไปกินหมูกระทะที่ร้านไหน รอติดตามกันได้เลย หรือว่าใครมีจังหวัดไหนอยู่อำเภอไหน มีร้านไหนแนะนำนะคะ คอมเมนต์บอกออยกับไอฟูได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not.